เอาร่วมงานให้เขาก่อน
อย่างรวดเร็ว
มาแบบเงียบๆมาแบบเงียบ
มาแบบติด speed ครับ
เหงาอ่ะ
ไปแล้วนะเริ่มนะเตอร์จ้า
อยู่คนเดียวเดียว
เขาไปกันหมดแล้วเหรอ
อ่ะพ
ดูของนู้นก็หมด
รีเซนเตอร์สุดหล่อวันนี้ครับแคมเปญใหม่หมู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 
ครับ ใช่วันนี้ก็เป็นแคมเปญใหม่นะครับหมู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 เป็นหมูแท่งกรอบเจ้าสัวครับก็เป็นแคมเปญที่ เป็นกิมมิคที่อยากจะสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้าทุกคนว่าโอเคเราได้กินหมูแท่งกรอบที่แบบเป็น snack เพื่อสุขภาพด้วยแล้วก็ได้เล่นประสบการณ์แบบสายมูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
กินแล้วเลิศเลยกินแล้วดวงดีด้วยอย่างนั้นเหรอ
กินแล้วดวงดีด้วยครับมีประสบการณ์สมมติว่าถ้าเกิดว่าเอาแกะฉีกซองอะไรเงี้ยแล้วเกิดว่าไปสแกน QR code เขาก็จะสุ่มดวงมาให้ด้วยว่าดวงวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
สองปีกับเจ้าสัว
เป็นเหมือนแบบเป็น CMC อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พูดถึงความอร่อยของเขาก็ยังยืนหนึ่งอยู่เหมือนเดิม
ใช่ครับคือความอร่อยก็คือยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งแน่นอนครับผมแล้วก็เป็น snack ที่แบบมีโปรตีนสูงด้วยแล้วก็เป็น snack ที่เรียกว่าอบด้วยนะครับแล้วก็ไม่ทอด
แล้วหุ่นดีแล้ว
กินแล้วหุ่นดีเลยครับ
เหมือนเจมส์ได้ไหมเหมือนเจมส์เลยไหม
ช่วงนี้ก็ว่าไม่ได้ครับ
อ่า
ปฏิเสธได้ยาก
ก็เลยช่วงนี้ก็เลยต้องโชว์ซิกแพคแน่ๆเลย
หรือว่า
ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าตอนนี้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยออกกำลังกาย
เอาฝากหน่อยครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเจ้าสัว
ฝากเจ้าสัว
เดี๋ยวก็ฝากด้วยนะครับกับแคมเปญหมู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 นะครับเป็น หมูแท่งหมูแท่งกรอบเจ้าสัวนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลองชิมอยากให้ทุกคนได้ไปลองชิมกันนะครับรับรองว่าอร่อยติดใจแน่นอน
นี่ล่าสุดค่ะหวานจังเลยอ่ะไอจีมดขึ้น
หมดขึ้นอีกแล้วเหรอครับ
แล้วอ่ะยังไงคะเรา
มดขึ้นบ่อยอ่ะ
เออ
เป็นมันก็
ว่ามันเกิดหวานที่สุดในสามโลก
เอ้ยหวานที่สุด เป็นอวยพรวันเกิด ถามว่าหวานแบบมดขึ้นไหมก็ อันนี้ไม่ชัวร์เพราะว่าปกติก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าหวานอยู่แล้ว
หวานอยู่แล้ว
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
อ่า
เป็นอย่างนั้นครับ ปีนี้มีความพิเศษอะไรให้เขา จริงๆมีซื้อของขวัญให้นิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่ตอนแรกก็คิดว่าจะหาไม่ทันเลย
เป็นแนวเซอร์ไพรส์หรือว่าเขาเลือกมาหรือว่ายังไงคะ
แต่ว่ามี ก็เอาไปเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่าไงบ้างเขาถูกใจไหมคะ
ก็ถูกใจถูกใจอะไรครับก็ไม่ได้แบบเป็นของชิ้นใหญ่อะไร มากันหรอก
บอกได้ไหมเอ่ยว่าเป็นแบบอะไร
อย่าง
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้เหรอเป็นความลับ
มีความลับ
อย่างพอเราลงไปค่ะ FC หรือเพื่อนๆมาแซวกระหน่ำขนาดไหนคะ
ส่วนใหญ่มีแต่เพื่อนๆมาแซวครับ ก็มาแซวว่าแบบหวานจังอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็แบบมีติ้วคำว่าแบบเนื้อคู่อะไรแบบนี้
มีวิวเนื้อคู่ด้วยเลยครับ
อ่า อันนี้คือความรู้สึกแบบว่าที่เราอยากจะบอกเขาเลยใช่ไหมคะ
ว่าอ๋
แคปชั่น
อ
เราอ่ะ
ผมลืมไปแล้วขอโทษ ไม่ใช่ไม่คือหมายถึงว่าลืม
เพราะว่าลงหลายแคปชั่นเราอ่ะ
ขอโทษจริงๆคือตอนนี้แบบว่า ค่อนข้างรัดตัวนิดนึงครับ โอเค โดนแน่ เนื้อ
ออกตัวก่อน
อ๋อเดี๋ยวออกตัวไว้ก่อนดักไว้ก่อน โอเคแคปชั่น
เออ
ร้อนเลย ครับผม
ทำไมคะได้แต่ใดมาคะแคปชั่นเหล่านั้น
เนี่ยคุณ
เตรียมไว้เพื่อวันนี้วันพิเศษโดยเฉพาะเลยไหม
หรือต้องการจะบอกเขาว่าคุณเป็นเนื้อคู่ผมนะ
ก็เป็นแคปชั่นตลกตลกฮาๆครับก็เลยแบบว่าค่อยๆเขียนไล่ไปอะไรเงี้ย
คือมีหลายอันด้วยนะ
ก็พยายาม collect
มีหลายอันด้วยนะ
รู้สึกถ้าจำไม่ผิด
ไม่อยากมีอะไรเพิ่มนะ
แหมมีประมาณสามอัน
สามอันทำไมต้องเป็นสามอันนี้คะเลือกยังไงอ่ะ
เลย เลือกยังไงก็ไปลองมีแบบมีแอบไป search หาบ้างอะไรเงี้ยครับก็ลองแบบ
อ่า
ลองคิดเล่นๆบ้างอะไรเงี้ย
มันเข้ากับสถานการณ์ชีวิตช่วงนี้พอดีเป๊ะเลย
ครับ
อ่า
โวมเขาว่าไงบ้างเรื่องแคปชั่นนะคะ
แคปชั่นเขาไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ
บอกให้ทุกคนทราบหมดแล้วว่าเขาเป็นเนื้อคู่อะไรแบบ
อ๋อ คือเอาจริงๆอ่ะคือแคปชั่นอ่ะเขาก็รู้ว่าเป็นแบบมุกเสี่ยวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสไตล์เรา
เป็นสไตล์หมายถึงว่ามันเป็นแบบมันเป็น character เฉยๆคือมันเป็น character แบบว่าเป็น
character
character เราที่แบบลงแคปชั่น
เราร้าน
อ๋อครับน่าจะเป็น
ครับก็คือเป็นทางที่เราจองแล้วว่าเป็นเนื้อคู่
อ๋อ ครับผม
อ่าร้อนๆนะคะวันนี้
ครับ ผมลืมไปแล้ว
อาเจแต่ว่าพอตอนนี้คือเหมือนกับว่าหลายๆอย่างมันลงตัว
ลงตัว
โอเค
บ้านเสร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่ามัน
แล้ว ไปอีก step หนึ่งแล้วใกล้พร้อมแต่งงานหรือ
เรือนหอ
พร้อมแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยัง
อ๋อคือหลายๆคนแบบว่าดูจับสังเกตอะไรเงี้ยเหรอ ก็สังเกตเก่ง ตอนนี้ก็ ยังแน่นมากๆอยู่เลยฮะหมายถึงว่าด้วย ด้วยเนื้องาน ตอนนี้ก็ค่อนข้างแน่นมากๆพอสมควรเลย
step มันมาก step มันมากขึ้นไปไหมอะคะ
step มันมากขึ้นไปไหมเหรอคือเอาจริงๆนะเอาแบบซีเรียสไหมแบบจะได้ไม่ตลก
ความพร้อม
เราซีเรียสเลยจริงจังเลย
อะไร คือเรียกว่าเป็น คู่ผมแล้วกันนะคือคู่ผมว่าเป็นลักษณะแบบนี้มานานแล้วแต่ประเด็นก็คือเราไม่ค่อยได้เหมือนกับออกสื่อให้ทุกคนเห็น เวลาออกสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเป็นที่พูดถึงหรือคาดเดาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นลักษณะนั้นมากกว่าแต่ถ้าถามว่าแบบหวานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือปกติแล้วอ่ะก็ ไม่ใช่คู่ที่แบบหวานหยดเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นลักษณะของการแบบการเป็นเพื่อนกันมากกว่า
แต่หลายคนก็สงสัยตกลงว่าบ้านหลังใหม่นี้เป็นเรือนหอหรือเปล่า
บ้านหลังใหม่เป็นเรือนหอหรือเปล่า คือเอาจริงๆประเด็นแรกกับผมไม่ได้คิดว่าสร้างเพื่อที่จะเป็นเรือนหอคือจุดประสงค์แรกอ่ะคือแค่อยากมีบ้านที่มีแบบมีบริเวณอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในอนาคตอะถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนแปลงไปอะไรก็เป็นเรื่องของอนาคต
ก็คือเป็นเรือนหอนั่นแหละ
ถามให้งง
โอเคก็
ถามให้แบบ
ก็คือสามารถ
อนาคตอาจจะ
อาจจะ
อนาคตอนาคต
คือถ้าเกิดว่ามันจะแปลงเป็นเรือนหอแล้วหมายความว่ามันต้องสถานะเปลี่ยนก่อนมันถึงจะเตรียมตัวเป็นเรือนหอได้แต่ในความตั้งใจแรกเนี่ยคือไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องนั้นแค่นั้นเอง
แต่ความพร้อมของบ้านหลังนี้มันคือเหมาะกับการที่อยู่แบบว่าเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวได้เลย
สร้างครอบครัวได้เลยไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะต่อให้เราไม่ได้พูดถึงประเด็นสร้างครอบครัวกันน่ะก็อาจจะไม่มีปัญญาสร้างหลังอื่นแล้ว คือประเด็นมันอยู่ที่ตรงนั้น
อ๋อ
คือโอเคสมมุติถ้าเกิดว่ามีตังค์มากมายอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ายังจ้างอยู่ก็โอเคอาจจะแบบไปสร้างหลังอื่นได้
อ่า อ่า
แต่ ว่าคือในณ moment นี้
บ้านหลังนี้ก่อน
ในณ moment นี้ก็คงต้องเป็นบ้านหลังนี้ก่อน
แล้วสถานะนี้อัพเมื่อไหร่คะ
ตอนนี้งบ ปลายไปเกินที่เราจำกัดไว้หรือยัง
โอ้มันไปนานแล้วแหละครับใช่
ไปขนาดไหนเอ่ยบอกได้ไหม
เออ
บอกไม่ได้เลยครับมันเป็นเรื่องน่าอายนิดหน่อยแต่ว่าก็มันก็ไปไกลแล้วแหละ
อ่า
ร้อยยัง
เออเออ
ร้อย
บอกไม่ได้เลยครับ
ร้อยล้าน
กลมๆเลขกลมๆบอกไม่ได้
บอกไม่ได้
เออ
เออ เออ
แต่ว่าเรื่อง
แต่ว่าคนมุ่ง
ไปไกลไปไกลครับไปไกลไปไกลคือมันเป็นเหมือนกับ
อืม
สิ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อนแหละคือแต่ว่าพอทำมามันก็จะ อยากได้นั่นอยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องปกติ
บ้านการสร้างบ้านของแต่ละคนมันจะมีความเหน็ดเหนื่อยที่ไม่เท่ากันการเดินทางต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนถูกหลอกถูกอะไรอย่างนี้เจอไหมคะ
อ่า ช่างอ่ะช่าง
ก็ มีครับมีปัญหา แต่ว่าผมก็ลองไปซาวเสียงกับทุกๆคนดูอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็มีปัญหาหมด
อืม
เราก็เลยสบายใจว่าอ๋อก็อาจจะแบบ
ไม่ได้โดนคนเดียว
ใช่อาจจะไม่โดนคนเดียว
หรอกลายสบายใจเฉยเลยอย่างเงี้ยหรอ
คือผมว่าคือปัญหามันค่อนข้างซับซ้อนนะครับหมายถึงว่า มันยากมากๆที่เราจะสามารถแบบอธิบายได้ว่ามันเกิดจากจุดไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันมีหลายๆปัจจัยที่เดินทางไปถึงการแตกหักกับผู้รับเหมาซึ่งเป็นประเด็นสุดคลาสสิกกับผู้ทำบ้านและผู้รับเหมา
อืม อืม
จะพูดได้เลยว่าเราทำ
เวลาเจอปัญหา เวลาเจอปัญหาอะไรพวกนี้เราจัดการยังไง
ก็เคลียร์อย่างเดียวเลยครับ
เรื่อง
หมายถึงว่าก็
เออ
เรียกว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับหมายถึงว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างใช้เวลาเยอะ
อืม
มากๆในการสร้าง
โดนไปเยอะไหมคะ
งบบานเหรอ
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นงบบาน
อ่า
ก็คือทำงานมาเพื่อบ้านหลังนี้เลยที่ผ่าน
มีเรื่องแก้ไข
เออ
มา
คือเอาจริงๆเราก็ไม่ตั้งใจหรอกหมายถึงว่าคือเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันเป็นขนาดนี้อะไรเงี้ยมันจับพลัดจับผลูทั้งหมดเลย
อืม อ
มันก็เลยกืลายออกมาเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นกันอะไรเงี้ย
ม คือว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เต็ม
ใช่
ก็บานไปเลย
ใช่ใช่ครับใช่
อ่ะโอเค
เอาเรื่องละครให้น้องนิดนึงดิจะ
อ่
on แล้ว
ละครใกล้
าอ่า
โลกหมุนรอบ
ออนแล้ว
สาธุครับ
เออสาธุ
จะ on แล้วครับ
อายายโบยายโบ
เออ
ครับ
จะ on แล้วละคร
เออ
ช่วยนิดนึงครับ
ตัวนิดนึงครับ
ไม่คือละครเรื่องใหม่วันจันทร์หน้านี้แล้วนะครับวันที่22 23
อ่า
22 22ก็เป็นวันจันทร์อังคารนี้แล้วนะครับที่จะได้ดูเรื่องใหม่โลกหมุนรอบเธอครับ
อืม ค่ะ นะ เออ
มีพี่โบ เมลดาแล้วก็พี่ไอซ์พาริสใช่
เรื่องนี้สนุกยังไงคะ
ผมว่ามันเป็นเคมีที่ แปลกคือโอเคถ้าเกิดว่าเราเล่นละครแบบกับในช่องของเรากันเองอะไรเงี้ยครับก็จะมีเคมีแบบนึงแต่ว่าพอดีว่ามีพี่ไอซ์มาบวกด้วยอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเหมือนกับไวท์ใหม่ๆ ในการแสดงของพวกเราทั้งหมดด้วยนะครับหมายถึงว่าทั้งหมดทั้งแก๊งเลยมันก็เลยกลายเป็นว่า ค่อนข้างแปลกใหม่เลยแล้วก็ด้วยเรื่องราว coming of age ที่เราจะเติบโตไปพร้อมๆกับในตัวละครทั้งหมดที่มีในเรื่องนี้ครับมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ได้กลับมาเป็นเด็กน้อยด้วยใส่ชุดนักเรียน
ใช่ครับก็มาตั้งแต่มัธยมแบบ 15 16เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไป
ไม่ใส่
ใสๆเลย อ๋อในช่วงแรกๆที่ทุกคนได้เห็นกันก็คือเป็นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมว่าเฮฮามากๆหมายถึงว่าตลกมากๆในช่วงแรกๆ
อ่า อ่า อื
ห้ามพลาดเนาะรอดู22 กรกฎาคมนี้
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับวันจันทร์หน้านี้แล้วนะครับสำหรับโลกหมุนรอบเธอครับช่อง3นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตหน่อยลูก
อินเสิร์ตนิดนึงนะคะ